จะดำก็ดำแต่ สาวอีสานมองมาน้องละเมอเมื่อคอยใจละลอยคอยหา เป็นลูกสาวนาไอ้ที่บ่อยากจะบ่อยากมามันหมายคอยเรื่องดีน้องพี่ยังอายคอยไปคอยน้องคอยจนได้คิดแรงแดงได้หรือไอ้บ่อยากมาแล
นี่ อะไรลูก อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้
ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ ประตูเป็นแค่ดวงใจ พี่อย่ามาว่าน้องก็ไฟต่ำหากจะดำก็ดำแต่
อุ้ยเต้นกันมาหน่อยกันยังมากเลย
น้องละเมอเมื่อคอยใจละลอยคอยหา เป็นลูกสาวนาไอ้ที่บ่อยากจะบ่อยากมามันหมายคอยเรื่องดีน้องไม่ยังอายคอยไปคอยน้องคอยจนอายคิดแรงแดงได้หรือไอ้บ่อยากมาแล
เสียงดีมากเลยปรบมือให้หน่อยปรบมือให้หน่อยลู
จะพาน้องเศร้าบิดงั้นงั้นงั้นติดตันตันตันติดกับพ่อเกิดแท้จะตาย
ก
คุณพี่
โอ้โหรุ่นนี้ยังจะมาบิดแง่นแง่นแง่นอีก
คุณพี่เก็บแรงไว้นั่งวีลแชร์เถอะค่ะ
ปากไม่ดี
นั่งเก็บเลย
คุณพ่อคุณแม่ครับ
ครับ
เอ่อนักร้องเมื่อสักครู่นี้ คุณพ่อคุณแม่หามาจากที่ไหนนะครับเนี่ย
โอ้ยไม่ได้หาหรอกลูกอีนักร้องเมื่อกี้เนี่ยนี่นะมันเป็นคนใช้ในบ้านไม่ต้องไปสนใจหรอกหน้าตาขี้ริ้วขี้เร
หมด
ขอบคุณมากนะครับอ่ะ
ทุกคนมองเป็นตาเดียวกันหมดเลย
จ้า
อะไรล่ะ
แม่รับรางวัลด้วย
จ้า ขอบคุณคณะเจ้าภาพด้วยนะคะขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มีกับศิลปินนะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอให้เจริญร่ำรวยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณเจ้าภาพมากนะ
ขอบคุณครับ
อีกสองร้อยก็ไม่ไม่มีค่าให้ใครก็ผมก็ได้ฮะ ขอบคุณครับ
ไม่ต้องไปสนใจหรอกลูกมันเป็นคนใช้ในบ้านขี้เลี้ยวขี้เหร่สกปรกโสมมไม่ต้องไปยุ่งนะ
เป็นคนใช้เหรอ
คนใช้
แล้วเขาอยู่ที่นี่มานานหรือยังครับแม่
ไอ้หนูอยู่ไม่นานหรอกเพิ่งมาได้อาทิตย์ฝ่า
กว่ากว่า ลิ้นทำอะไรพันอะไรใคร
แล้ว ๆไอ้ไอ้หนูไอ้หนูห้องนอนห้องนอนไอ้หนูอยู่ชั้นสามนะส่วนคนใช้เนี่ยห้องนอนอยู่ใกล้ๆห้องน้ำข้างล่าง
คุณพี่
ไม่เอาไม่เอาต้องไม่กลบเกลือนไม่ไปนะไม่ไปนะ
มันต้องเลี้ยวทางไหนบ้างครับคุณพ่อ
แล้วก็ตรง อ่ะอ่ะก็ไม่ พ่อบอกไม่ได้มันจะมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็ย้ายมาขวาหน่อยนึง
อืม
เลี้ยวขวาหน่อยนึงแล้วก็ตรงไปอีกนิดนึงเดี๋ยวก็เจอพ่อไปประจำอ่ะ
อ่า อืม
โอ๊ย
เฮ้ยแกไปทำอะไรมาตะตะบาน
อ๋อก็ห้องน้ำแม่มันเข้าอยู่ไงกูก็เลยเข้าห้องน้ำคนใช้
อ๋อ ไปเข้าห้องน้ำคนใช้
ไปล้างห้องน้ำด้วย
ยังว่าฉันนอนตื่นมาไม่เห็นแกเดินให้ไขว่ๆข้างหน้าบ้าน
อื้อหือทะลึ่ง
คุณ
เอาละค่ะลูก
ครับ
กลับมาเหนื่อยๆเดี๋ยวให้ไอ้ไอ้ไอ้ ตามมาจัดที่นอนที่นอนให้ละกันและอย่าไปเกือกกลัวกับพวกมันล่ะรู้หรือเปล่า
ครับคุณแม่ไม่ต้องกังวลหรอก ขอให้คุณแม่เนี่ยนอนหลับให้สบายแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกัน
จ้าเจอกันตอนเช้านะลูก
ที่รักไปจ้า
ไปค่ะคุณพี่
จ้าฝนปล่อยๆอากาศมันให้
ไป ไปจับจี้กันดีกว่า
ที่นี่จะพาไปกินข้าวต้มก่อนดีไหม
รุ่น
ไปเถอะ แหมอีดอนอีดอนดูดีดูดีถ้ามันหนุ่มสาวเลย
พรุ่งนี้เจอกันที่โต๊ะอาหารนะครับ คุณพ่อคุณแม่
ตัว
อ้าวเราคนรวยอ่ะ
อ่าคุณผู้ชายครับนอนบนตึกใหญ่นี่แหละเดี๋ยวผมจะไปดูแลความเรียบร้อยข้างในครับ
หึ
เดี๋ยว
จะไปไหนอ่ะ
ไอ้ตา
ทำไม
เดี๋ยว อีกคนที่ร้องมาสีเมื่อกี้เนี่ย
ทำไม
ห้องมันอยู่ตรงไหนวะ
ห้องแรกเลยใช่ไหม
เออ
ห้องกูเข้าไปห้องคนใช้ใช่ไหม
เออ เออ
มันจะเป็นซอยตรงไปงี้
เออ
ห้องแรกห้องกู
เออ
ห้องที่สองอีชุดเสือเมื่อกี้นี้
เออ
ห้องที่สาม ชุดอีกคนร้องเพลงเมื่อกี้ไง
คนร้องเออเฮ้ยอีชุดเสือมันมีแฟนยังวะ
แฟนมันห่วงมากเลยนะ
มันมีแฟนแล้วเหรอ
มันมีแฟนแล้วแฟนมันห่วงมาก
รอ
อย่าไปยุ่งกับมันนะถ้าไปยุ่งกับมันแฟนมันจะเตะเอาเข้านะ
รอ
เออ นอนนอนกันแล้วกันเดี๋ยวจะไปดูแลความเรียบร้อยข้างใน
นั่นแหละ
เองสองคนพูดอะไรกันเนี่ย
อ๋อพอดีปรึกษากันครับบ้านช่องห้องหอห้องน้ำอยู่ตรงไหนอะไรอยู่ไหนจะได้รู้เรื่องครับ
อ๋อ คืนนี้ไม่ต้องตื่นมานะ
จ้า
เออ ไปไป
ผมหลับยาวเลยผมกินยานอนหลับช่วงเนี้ย
เออเออ เดี๋ยวเอาของไปถวายแล้วจุดธูปดอกหนึ่ง
คนไม่ใช่ศพ
ฉันไม่ใช่ผิดศาลตายาย
ล้อเล่น ไปได้แล้ว
นิพนธ์นอนเถอะ เผื่อพรุ่งนี้จะได้พาเที่ยวบ้านบ้างนะ
ถามจริงๆเหอะ
อะไรนิพนธ์
เอ็งว่านักร้องคนเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
สวยไหมวะ
คนรับใช้ที่ชื่อแพรวเหรอคนนิพนธ์
เออ
เฮ้ยสวยอยู่นะตอนแรกผมเห็นเนี่ยกะว่าไม่ใช่คนรับใช้นะกะว่าโอ้โหเป็นลูกคุณหญิงคุณนายนะ
อืม แล้วถ้าสมมุติว่า เอาแค่สมมุตินะ
อ่า
ถ้าสมมุติว่า ฉันจะเอามาเป็นเมียเนี่ยมันได้แบบวะ
ไม่ได้โอ้โหคุณหญิงแม่เอาตายเลยเอาคนรับใช้มาทำเมียเสียชื่อเสียศักดิ์ศรีคุณนิพนธ์ ไม่เอา
อ๋อ
อย่า
ถ้าจะทำเมียได้แม่ต้องไม่รู้ใช่ไหม
ไม่ต้องมาให้แม่รู้ไม่ให้พ่อรู้โอ้โหเขาเป็นคนมีหน้ามีตารู้ว่าลูกชายได้กับคนใช้นะอายเขาอาย
เออ กูถามมึงไปงั้นแหละ งั้นนอนดีกว่านะ
ถามเฉยๆแน่นะ
ถามเฉยๆไม่ย่องไปหาเขาหรอกเออจะ
ฮะ
อะไร กูมีพิรุธตรงไหนเนี่ย
ไม่มีพิรุธเลยเนาะ
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีเลยไม่มีเลย
อ่านอนเถอะ
อ่ะนอนนอน
หืม
อ่ะเอ้า มึงยังไม่หลับอีกเหรอเนี่ย
ยังเป็นคน
นอนได้แล้ว มันดึกดื่นแล้วเนี่ย
คนดื้อหลับยาก
นอนนอน เออ หลับยากหลับเย็น ไม่ตายแล้ว อยู่กับมันมาตั้งหลายปีที่ต่างประเทศ ลืมไปซะสนิทใจเลย ว่าเพื่อนของผมเนี่ยมันหลับตากระต่าย ใช่ไหมวะ
จ้ะ
เออเอ๊ะ
คนกำลังหลับ
ยังไม่หลับอีก สงสัยคงจะหลับจริงแล้ว ไม่คิดไม่ฝันมาก่อน ว่าสาวใช้ภายในเรือนของเราจะสวยขนาดนี้ นางไม่ชื่อว่าแพรว ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเชื่อคำว่ารักแรกพบหรือเปล่า ตอนแรกผมก็คิดว่า คำนี้เป็นคำที่สวยหรูเป็นคำที่พูดหลอกผู้หญิงไปวันๆแต่ตอนนี้ มันได้เกิดขึ้นกับผมนิพันธ์แล้ว ยามที่ได้เจอกับแพรวสาวใช้ สบตากันปุ๊บก็รู้เลยว่า หัวใจของผมนิพนธ์นิพนธ์ใช่ไหมไม่ใช่นิพันธ์
นิพนธ์
เออเออหัวใจของผมนิพนธ์ รักแพรวเข้าแล้ว เดี๋ยวคืนนี้ จะไปหาแพรว สารภาพความในใจให้นางได้รู้ ว่าเรานิพนธ์เนี่ยคิดยังไงกับนาง
คนล่าสุดนี่เพิ่งกลับมาจากเมืองนอก หน้าตาดีเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยจะห้าแสนแล้ว
แต่ว่าแพรวเป็นคนใช้ ขอบคุณนะคะ
ห้าแสนพาไปส่องพระเอกนะคะหลังโรง
แพรวเป็นคนใช้ คงไม่กล้าคิดอะไรแบบนั้นหรอก ตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว
ได้เดี๋ยวถามให้ค่ะ
เตรียมนอน พรุ่งนี้เช้าจะได้ตื่นไปทำงาน
พี่ยูสู้ๆค่ะ
เมื่อยามดึกดื่น เดือนดับ นิพนธ์ มันหลับ ไม่ลง ความรักมารุม มันลุ่มลง คืนนี้ ก็คงสุขี เลยเสแสง กระแอมเสียง <coughs> แล้ว
เสียงใครเหรอจ๊ะ
พี่เอง
คุณนิพนธ์
อ๋อขอบคุณครับแพรวนอนไปก่อนพี่รับรางวัลก่อน รางวัลสำคัญกว่า ขอบคุณครับ สุดยอดมากๆ โตไปขอให้ติดนางเอกลิเกนะหนูนะ แพรว
คุณนิพนธ์มาได้ยังไงเหรอคะ
พูดเบาๆนะเดี๋ยวคนอื่นได้ยินเข้า ลงมานี่ก่อน พี่เสแสง กระเอ็มเสียง เอ่ยเป็นสำเนียงบอกน้อง ที่พี่มาหา ถึงหน้าห้องเพราะพี่ รักน้อง คนนี้ บุญบันดาล สวรรค์มาโดน ตกเป็นทาสมนต์ คนดี
คนนิพนธ์มาได้ยังไง ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วด้วยมีอะไรให้แพรรับใช้หรือเปล่าคะ
ไม่มีหรอก ที่พี่มาหา เพราะพี่มาตามหัวใจ พี่ยอมรับตรงนี้เลยนะ ว่าพี่นิพนธ์เนี่ย เจอเจอผู้หญิงมามากมาย ก็ไม่เคยมีใครเลยที่สวยเหมือนแพรว นี่ขนาดเป็นแค่คนใช้ ยังไม่ได้แต่งหน้าทำผม ใส่เสื้อผ้าที่ดูดียังสวยขนาดนี้เลย
ผู้ชายเมืองนอกเนี่ย ปากหวานแบบนี้ทุกคนหรือเปล่าก็ไม่รู้
พี่ไม่ได้ปากหวานแต่พี่พูดเรื่องจริง
พูดแบบนี้แพรวก็เขินนะจ๊ะ
แน่ใจนะ
แน่ใจ
เธอมีมนต์ใดเนี่ย สะกดไว้หัวใจของพี่ ตกเป็นทาสของหัวใจของเธอแล้วแพรว เธอมีมนต์ใดถึงมัดใจ ของพี่ ยืนงงทันที ดังทุกพี เข้าสิงกาย ก็เพียงแค่เธอหัน มา เพียงตาสบตารู้ไหม หัวใจก็คลายโดนสะกดให้มันหยุดเต้น
เธอมีมนต์ดำหรือถึงทำที่เพ้อ ใจลอยคอยเธอ เออ ทุกเช้าเย็น อยากเจอหน้าเธอเหลือเกินวันใดที่ไม่ได้เห็นจะทำรำ ใดไม่เป็นเพราะใจ ฉันเฝ้าแต่รอ
เกิดเป็นรักรักแรกเจอ เธอ จะรู้ตัวไหม ระนอ
ไฟ รักจนเต็มอุรา โดนมนต์คาถา ให้หลงรักจนงมงาย
เธอมีมนตราเรียนวิชามาหรือเปล่า ทำไมใจเรา ดังโดนราดน้ำมันพราย
ปล่อยลอยตามลายแล้วกัน ไม่หาอาจารย์มาช่วยคลาย
ฉันยอมถวายชีวิตนี้ เป็นทาสมนต์ คน ดี
แพรวจ๋าพี่รักแพรวพี่รักแพรวมากๆพี่อยาก พี่พล